สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRAEMAI นะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ สวนทุเรียน อยู่ที่สวนทุเรียนนะคะ ดู บรรยากาศ สวนทุเรียนอยู่ที่บ้านนายางกัดอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะคะ ทุกคนนี่สวนทุเรียนของพวกเราเองนะคะ คือแบบเยอะมาก นู่นยาวไปถึงสุดนู่นเลยทุกคน คือตอนนี้ดอกออกแล้วนะคะ ดอกออกแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู คือตอนนี้คือแบบ ต้นสูงมาก คือของจริงคือสูงมากในกล้องอาจจะแบบ เอ้ยทำไมต้นเล็กจังอะไม่ใช่นะคะ ทุกคนคือตอนนี้นะดู มายืนเทียบ ได้แค่ส่วนตรงนี้ เนี่ย หัวแพ้ได้แค่ส่วนนี้ดู ว่ามันสูงมากแค่ไหนนะคะ ทุกคนดู ก็ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะคะ เรามาดูตอนเช้า นี่พระอาทิตย์ส่องหน้า ก็ประมาณนี้ สูงมาก เดี๋ยวพาไปดูดอก เดี๋ยวเราจะไปดูดอกใหญ่ๆกันนะคะ ทุกคน ไปกัน ไปดูดอกที่มันใหญ่กว่านี้นะคะ ไปดูกันอีก หน้าย้อนแสงมาก เดินไป คือตอนนี้เหงื่อออกแล้ว ดูแต่งตัว มาไล่มานานะคะ ตามนั้น นี่ ยางเบิง ได้ดอกใหญ่วะ ใส่ไว้ก่อน
เดี๋ยวหาให้หน่อย
ใส่ อันนี้พี่จะใส่ไว้ให้ เอาถือไว้พี่ก่อน มันเหี่ย ถึงหูไหม
เจ็บเจ็บเจ็บ
ต้องรีใส่น้องด้วย
ใส่เลยละ
อันนี้ทำไมเด็ด
เด็ดโอยาเด็ด
เด็ด
นี่
ถือไว้พี่ก่อนนะอุ้ยอันนี้เยอะคือเยอะมาก ขอจังได้ล่ะ นี่
อย่าไปจับดอก
จ้ะ อันนี้หลายค่ะ อันนี้กอนี้เยอะมากทุกคนดู นู่นนะ ปื๊ดอันนี้เต็มเลยว่ะ อันนี้เต็มต้นเลยอะ เยอะมาก ดูต้นนี้อีกสะออนดกคัก เบิง สะออนนี่ เบิงพวงนี่ เบิงพวงนี่ดกคัก เบิงถึงหัวก็มีอีก เบิงหัวนะ ดู <laughs> ดูดอก เบิงดอก เอ้ยสะออนสะออนแห้งคักซะพูนะ ปื๊ดพูนะต้นเดียวโคตรดกใช่ไหมน้องตอง
ค่ะ
ดกใช่ไหม
ค่ะ
มันดกอะ มันดกมาก ดู โอ้ยสะออนสะออนคักสะออนแน่เนาะ ไหนเบิงโอ้ใส่แว่นมา อันมาเบิงเซฮายชาว YouTube หน่อยค่ะ <laughs> ได้เบิงได้อีก
นี่นู่น
ไหนตรงนั้นถ่ายแล้ว นั้นอ๋ออันนั้นมันน้อยเดี๋ยวค่อยไปถ่าย ดูบูป่าบูดง ก็หญ้านะคะทุกคน
นี่ไงอยู่กับโมเนี่ย
ไหน
Wow.
อันไหน
Okay.
เออถือไว้ก่อน โอ้ยหญ้าเต็มเลยแดะ เมียนบ่เดี๋ยวนี้ ทุกคนดู อู้ตายตายตาย อู้ตายหญ้าอยู่ แดะ
ต้นนี้
แดะ อุ้ยต้นนี้ก็สูงแท้ ทุกคน ตะรุยนะคะวันนี้ตะรุย โอ้ โห ดู อันนี้กอใหญ่มากเลย ถือไว้ก่อน กอใหญ่มาก ตกใจ โอ้อันนี้ค่อนข้างจะอยู่สูงนะคะทุกคนอันนี้ได้ยืนถ่ายเลย ปกติจะนั่งถ่าย
เดี๋ยวถ่ายเองเลย
คือตอนนี้ต้นนี้อยู่สูง
ถ่ายสิ ฮะถ่ายแล้ว มาถึงถ่าย
นี่มีเด็ก
TikTok
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินตามถนนดู ข้างๆนี้ก็จะเป็นเขาปลูกแตงนะคะ
กับถั่ว
ปลูกแตงกับถั่วใช่ไหม
แล้วก็แตงโม
นี่ก็คือ ถนนบริเวณตรงกลางนะคะก็จะเป็นฝั่งทุเรียนแล้วก็ฝั่งแตงกวา ก็จะเดิน คือบรรยากาศ ก็ที่บ้านนายางกะก็จะมีภูเขารายล้อมใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว คือความไม่ได้เอาไม้ถือกล้องมาด้วย แล้วก็ต้องยกถ่ายอย่างนี้คือปวดแขนนะคะทุกคน เดินไป เหนื่อยแล้ว หนทางยังอีกยาว นู่นน่ะรถจอดไว้ตรงนู้น แล้วเราก็ต้องเดินลงมา คือไกลมาก เดินไปค่ะ กับเด็ก นี่ก็คือถ่ายย้อนแสงก็จะมืดๆนิดนึง เส้นทางอยู่นู่น เดินลงไปนู่นเลยไกลๆ ทุกคนดูภูเขาด้านหลัง วิว รถอยู่ตรงนู้นไกลๆนู่นนะ เป็นเหมือนจุดเล็กๆอะไรสักอย่างดู นี่ทุเรียนฝั่งนี้ก็ทุเรียนอีก ฝั่งนี้ก็มีทุเรียนอีกนะคะเพิ่งมีทางนี้ด้านล่าง นี่ ทางนี้ นี่ไง มีหน่วยอีก คือแบบ ออกเยอะมาก ดู เป็นแถวเป็นแถวเลย แถวเรียงรายเลยจ้า ก็กำลังเดินกลับ วิวมันเป็นแถวเป็นแถวเลย เดินตั้งแต่ เดินลงบนแล้วก็ขึ้นบนเดินลงล่างแล้วก็ขึ้นบน
ยังไม่ได้ติดตามเลยนะเนี่ย
นั่นแหละ เดินเดินเดิน เอามีต้นกล้วยด้วย
ขี้เกียจ
กว่าจะถึงนู่น
นี่สวยจังเลย
ยาว วันนี้นะคะพาดูสวนทุเรียนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดอะไร
กดไลค์
กดไลค์กดไลค์ใช่ไหมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนแล้วก็จากคลิปนี้ก็จะบ๊ายบายน้องตองบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายซอยยูทูบบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like?